สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหา ลูกสูบติดนะครับของเครื่องตัดหญ้า สองหกศูนย์ นะครับ นี่ครับ ลูกสูบนะครับที่มันติดนะครับ ก็คือ ตัวลูกปืนปลายก้านตัวนี้ครับมันแตกนะครับ ก็เลยทำให้ ชุดนี้ไฟรั่วลงมานะครับ ส่วนเสื้อสูบนะครับก็ มีรอย ไฟ รั่วลงมาครับนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ขัดนะครับ ชุดนี้นะครับตรงที่มันเป็นรอยตัวนี้นะครับ ให้เรียบ แล้วก็เปลี่ยนชุดลูกสูบใหม่นะครับ แล้วก็ ชุดลูกปืนปลายก้าน ส่วนส่วนก้านนะครับวิธีการเช็ค ก็ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ มันโยกไหมนะครับมันแน่นดีไหมนะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ทุกจังหวะนะครับ เช็คดูนะครับ ถ้ามันยังลื่นไหลแบบนี้นะครับก็ ใช้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับ เราจะใช้กระดาษทรายนะครับขัดออกนิดหน่อยนะครับ ถ้าเสื้อสูบไม่เป็นไรก็ไม่ต้องขัดนะครับ ส่วนพอร์ตไอเสียตัวนี้นะครับก็ทำความสะอาดออกนะครับตัวนี้มันจะมี มันจะตันด้วยนะครับ ทำความสะอาดออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำเสร็จนะครับส่วน การขัดนะครับให้ขัดหมุนแบบนี้นะครับไม่ใช่ดึงขึ้นลงแบบนี้นะครับ ให้ขัดเป็นวงกลม นี่ครับหลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับ มันก็จะเรียบๆนะครับ เดี๋ยวลองเอาลูกสูบมาสวมใส่นะครับ ส่วนพอร์ตไอเสียตัวนี้นะครับทำความสะอาดออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โล่งๆส่วนถ้า เสื้อสูบมันไม่ไหวจริงๆนะครับก็ ก็คงต้องเปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ มันก็คุ้มกับระยะเวลาที่ใช้งานมาประมาณสองปีนะครับที่ถามลูกค้ามานะครับ เราก็ไม่อยากเปลี่ยนเยอะนะครับ ประหยัดงบครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นลูกสูบตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะลองสวมเข้าไปนะครับดู หลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ล้างทำความสะอาดด้วยเบนซินนะครับเป่าให้แห้งนะครับ ทั้งชุด แข้งนะครับแล้วก็ชุด เสื้อสูบนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จ นี่นะครับ เสื้อสูบนะครับที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวฝาด้านบนตัวนี้นะครับก็มันก็ล้างยากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขูดขูดออกเท่าที่ทำได้นะครับ ส่วนปะเก็นตัวนี้นะครับถ้ายังดีอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทากาวนิดนึงนะครับ ลูบลูบลูบนะครับ ส่วน ชุดแข้งนะครับ ให้ล้างน้ำมันดีเซลก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันเบนซินนะครับน้ำมันเบนซินนี่ไม่ต้องแช่นะครับ ให้รีบใส่รีบเอาออกนะครับแล้วก็เป่านะครับ เดี๋ยว ซีลมันจะแข็งนะครับ รั่วแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับเป่าให้แห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบชุดแหวนกันนะครับ ส่วนชุดแหวนลูกสูบตัวนี้ครับไม่มีตัวบนตัวล่างนะครับ ใส่ได้ทั้งสองนะครับ ส่วน แหวนนะครับมันจะมี ติ่งตรงนี้นะครับ ให้นำปากแหวนลงขึ้นแบบนี้นะครับให้รับกับติ่ง อย่างนี้นะครับ ข้างนี้ก็มีนะครับ เหมือนกันนะครับ หันปากแหวนอ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับในเสื้อสูบนะครับให้มัน ดูนะครับดีๆนะครับให้มันอยู่ใน เดือยตัวนี้นะครับปากแหวน อย่าให้มันข้ามไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนตัวลูกศรตัวบนหัวลูกสูบตัวนี้ครับให้ ชี้ไปทาง ไอเสียนะครับพอร์ตไอเสียหรือท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นลูกปืนปลายก้านนะครับที่จะใส่เข้าไปใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็สลักนะครับที่มาในชุดของ ลูกสูบแหวนนะครับ ส่วนกิ๊บล็อกนะครับ เราจะใส่ฝั่งทางนี้นะครับที่มันไม่มีชุด คอยสตาร์ทนะครับใส่ฝั่งนี้จะใส่สลักส่วนเข้าไปทางนี้นะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ใส่ auto lube ใส่ลูกปืนนะครับชุดก้านชุดลูกปืนปลายก้านนะครับเราจะ สวม ชุดลูกสูบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่สลักนะครับตามนะครับ หันลูกศรตัวนี้ครับไปทางท่อไอเสียครับแบบนี้นะครับ ชุดไอเสียนะครับแบบนี้นะครับ กิ๊บล็อกนะครับก็อยู่ฝั่งทางนี้นะครับจะได้สวม สลักเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ สังเกตนะครับ อย่าใส่ยัดเข้าไปนะครับให้มันจะมีเดือยตัวนี้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสวม ชุดตัวนี้ลงไปนะครับ ใส่ชุดสลักนะครับ เข้าไปนะครับ ตามด้วยกิ๊บล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่สลักเสร็จแล้วเราก็ดันลูกสูบ ชุดลูกสูบลงนะครับ ยึดน็อตนะครับทั้งสี่ตัวให้แน่นนะครับ ยึดให้แน่นนะครับ เหมือนตอนที่คลายออกนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ กะแรงก็ได้นะครับ หรือใครมีเครื่องมือวัด ประแจปอนหรืออะไรนะครับก็มาเทสได้นะครับ ดึงช่วยนิดนึงนะครับ ลองหมุนดูนะครับว่ามันลื่นไหมนะครับ ว่ามันติดอะไรไหมนะครับ เพราะมันเป็น เสื้อสูบเก่านะครับ ใส่ออโต้ลูปลงไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ชุดสตาร์ทนะครับแล้วก็ดึง run-in นะครับ นะครับใส่ชุดสตาร์ทเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ดึง run-in นะครับ เลื่อนดีปกตินะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะประกอบชุดส่วนควบเข้าไปนะครับ นี่ครับ คาบูที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ บอกวิธีการล้างคาบูนะครับ ชุดที่มีเข็ม จูนน้ำมันนะครับ จูหรือจูนอากาศนะครับ แล้วจะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมีประเก็นนะครับ จากนั้นครับก็เสียบ สายน้ำมันเข้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายไหลกลับครับ ขันชุดนี้ให้แน่นพอประมาณนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ส่วนท่อไอเสียก็ขันน็อตสองตัวนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้ากับคัน หรือ ก้านตัดนะครับ หลังจากที่ขันชุดก้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบชุดสายนะครับกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ ชุด สายดับตัวนี้นะครับ ก็ต่อเข้ากับ ปลั๊กที่เสียบอยู่ด้านนี้นะครับ เหมือนเดิม ส่วน คลิปรื้อจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ถ่ายแต่คลิปประกอบครับ ก่อนจะรื้อทุกครั้งให้จำนะครับว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากที่เราใส่ สายคันเร่งแล้วก็ ชุด ดับนะครับ สายดับนะครับ เราก็จะประกอบชุด หัวเทียนเข้าไปนะครับ ขันให้แน่นพอประมาณนะครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาลอง เทสกันนะครับ ว่ามัน ใช้งานได้ไหมนะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็แยกน้ำมันนะครับ ใต้ถัง อย่าลืมผสมน้ำมันสองทีนะครับ หนึ่งลิตรต่อ น้ำมันสองที หรือออโต้ลูปนะครับ สี่สิบซีซีนะครับ ถ้าคาบูใครติดได้ปกตินะครับ ก็ สามารถ แยกแล้วก็สตาร์ทติดได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับ มันติดยากนะครับ ติดอยู่นะครับ แต่ติดยากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มน้ำมันดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว เพิ่มน้ำมันเหมือนกันนะครับหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับผมก็หมุนออกแล้วนะครับ แต่ก็ยังสตาร์ทติดยากเหมือนเดิมนะครับแล้วเราจะมายกเข็มชุดนี้ขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้ค่อยๆหมุนออกนะครับ สังเกตอาการดูนะครับถ้ามันไม่พอนะครับให้มายกเข็มชุดนี้เพิ่มนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ลองสตาร์ทดู ส่วนสำหรับวิธีการจูนนะครับ ผมได้จูนเสร็จแล้วนะครับแต่ มันรายละเอียดมันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือ ในรอบต้นนะครับ เราปรับเข็มน้ำมันตัวนี้ใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ออกมาประมาณ สัก สองรอบครึ่งนะครับ แล้วก็ มาจูนเข็มตัวนี้ช่วยนะครับ ในรอบต้นนะครับเร่ง เดินเบาปกตินะครับ พอรอบสูงขึ้นนะครับเครื่องจะสะอึกนะครับ เหมือนน้ำมันมันหนาเกินไปนะครับ เราก็หมุนปรับชุดน้ำมันตัวนี้เข้านะครับ แล้วก็เร่งดูนะครับ จนกว่า คันเร่งจะติดมือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ต้องไปจูนแล้วนะครับถ้ารอบต่ำมันปกตินะครับ ก็ให้หมุนตัวนี้เข้านะครับเรื่อยๆนะครับ สังเกตอาการทั้งสองนะครับถ้ารอบต่ำไม่พอก็หมุนตัวนี้ ออกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มน้ำมันในรอบต่ำนะครับ มันก็จะสัมพันธ์กันสองอันนะครับ ผมก็ต้องสังเกตอาการนะครับถ้าจะจูน คาบูที่มันมีตัวปรับจูนสองตัวแบบนี้นะครับ ก็ เสร็จไปแล้วนะครับกับวิธีการ ซ่อมนะครับ สองหกศูนย์นะครับเครื่องตัดหญ้านะครับหรือเครื่องพ่นยานะครับ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับที่ลูกสูบติดนะครับ ถ้าเสื้อสูบไม่เป็นไรนะครับก็เปลี่ยนแต่ชุด ลูกสูบแหวนก็พอนะครับแล้วก็ลูกปืนปลายก้านนะครับ แล้วก็สังเกตก้านด้วยนะครับว่าถ้าก้านดียังดีอยู่ก็สามารถซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าก้านไม่ดีถ้าเปลี่ยนก้านก็มันจะหนักไปนะครับก็ แนะนำให้ซื้อใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ